โน่ตีแงมก็หลัง ให้โน่ชิดชี้หมิม ให้ตีแงม ตึงกูอยู่ครั้งเหยียดแม่ เนี่ยก็ยายเหยียดแม่30 บาทไม่มีปัญญาซื้อกันรู้อย่างรักเหยียดแม่ ไม่รู้เจ้ยเหรอ บาท หวนไม่เลิก อย่ารบกันไปลองเอ้ยดูเถอะ คนเรามีไรเคลียร์กันนะลองนะ พี่ลองนู้นกันอย่ารบนะไปลองนะ
กูเว้นกับมึงไอ้บ้ากว่าป้าตะเมกับมึงกูตบแยม
จีจี้มี เหยียดแม่
อ้าวมึงย้อยเจ้ย ไอ้ได้ติดดาเด็กเอาไปคว้างมันน่าเกลียด ลูกหลานเยาวชนซื้อไปแล้ว
มันทำเรื่องคนแก่นี่กู อันนี้รูปนั่งหลงอย่าตื้อ เหยียดแม่ ใช่ พี่ลอง
เออ
พี่ลองเจอเพื่อนลองเจอเต็งไอ้ยะร้อยมาพี่เต็ง ผมเจอได้ลง
อ๋อ มาแต่น้อย แล้วกูปลุโร
ฮีโร่โยเพื่อนไม่รู้จักเจอผม ท่านเจอเต็ง ท่านเจอได้พี่ลองเจอนุ่ยมัน ผมเจอได้หวะ
เราไม่รอก
โยเมืองน้อยอะมึงเจอวันเมืองลืม
อ๋อ
บ้าก็จะได้รูปหรอกกู นั่นจะอุ้มอยู่ พี่ลองเจอเองนะลองนะ
เออ
เราเป็นเกลือกันวะนี่ลอง
เกลือก้อย
ตึนเป็นเกลือกับผมแหละบายใจเลยลงกว่าบ้าเนี่ยเลือดไปนี่ ผมรักยันตึนแล้วผมตกใจกว่าบ้า
มึงนี่เป็นเกลือกับกู
ครับ ไปเที่ยวบ้านผมมังนะลองผมอยู่น้ำน้อยนี่ ผมปลูกกี้ปลา20 ไร่ ลงไปไม้ผมให้กี้ปลาตรองชอบ นะลองนะไอ้กี้ปลาล่วงตรองชอบเรามีไรเราแบ่งปันกันคือว่าล่วงเอากี้ปลาไปล่วงได้ปลาไปต้มไก่ ถึงผมวันไหนอยากต้มไก่ผมก็ไปจับไก่มันไปล่วงได้ตรองชอบ แล้วกับกี้ปลา
ถ้าพอเริ่มครอบคำคาดตุ้นให้กู ผมไม่กลายครอบเรียบร้อยเลย มึงคิดแหล่ดีแต่เบา ปากกี้ปลามึงอันตัวเต่าดอย มึงกินแหล่ตีแหล่ตึงไก่กวนน้อย1 กิโล แต่มึงมาแหลก ไอ้ไรก็ ไก่มังเร็วกี้ปลามึง
ใกล้แล้วนะว่าไอ้น้ำเต้ากวักอยู่เนาะ น้ำเต้ากวักออกมาเป็นผู้ปลาเชื่อไก่ ลองนะ
เออ
ต่อเดียวล่วงไปเที่ยวกับผมลองนะผมเต็มตีเลยกับล่วงไม่ต้องห่วงกว่ามา ไปไม่ลงไปเที่ยวตรงกลางต่อเดียว
ไปน้อยก็
ตรงกลาง
ไปเที่ยวน้อยตรงกลาง
พี่ล่วงอีไปไหนบอกไปแล่มไม้แล่มแล่ม ป่าล่วงไปเที่ยวแล่มก็ได้ ว่าไปเที่ยวร้านอาหารก็ได้
ไปโรงอาหาร
ครับไปว่าตะวันแดง
ไปเที่ยว
ครับพี่ลองกินเหล้าไหม
กินเลย
ไม่ปลื้มผมเลี้ยงเอง ให้ตึนซื้อนะ โบได้ผมอยู่หันเลยน้องวัวเกี้ยวผม
ไอ้เจนมันกล้าเดิน อย่าไปรู้มัน นะผมไปนะไปเที่ยวกันพวกเราไม่ต้องห่วง จริงกว่าป้าบุปัดลุงนู่นแล้ว ไปรถมึงนะครับไม่บาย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 
แม่คะ แม่รู้ไหมตอนนี้อากาศหนาวทุกวันเลยอ่ะ หนุ่ยเปรี้ยวปากอยากพัวตายแล้วแม่เออ แม่พัวนี่ก็ใกล้เปลือค่ะ
ตัวใหญ่จิ๊บไปหน่อย ร้อยแล้วโลกคุยเจอพัวแล้ว นกเด็กในโยแม่เอ้ยแม่ หาโยตาได้แล้วโลกปีนี้มึง
ปีนี้หนุ่ย16 ปีแล้วค่ะ
ไอ้ไร เด็กจะไม่ดี16 ปีของพัวกันแล้ว ปีดกับหลุนจาน จานได้กับปอมมันเหมือน13นะกู ไอ้ไรที่อรอเหมือนแม่มกู
ใจแม่ไม่ชอบไปหนุ่ยอ่ะพัว แม่อิจฉาเหรอ
กูไม่เตะอึ้งจ้าไรหรอกกูปอบมาก่อนมึง ที่แม่ไม่ให้มึงแคบไว้ได้โยกับแม่ ตึงได้พัวไม่รอมีลงร้องลงลอยกันไหม เอานกกันเอาได้แต่พอกองโลกมันน่ายาก เล่กูไอ้ปูนก็ได้
ทำไมพี่พูนชอบรบกับเมียล่ะคะ
มันไล่จริง เมียเราหลังที่งานไม่ตั้มก้นตกลำปลำอุ้มห้ำนอนหลังไม่กำ ไม่อดทนไม่โตเด็ดโตกุนเกิดเป็นก้นไม่ดิ้นรนไม่ได้ต่อยดี
กูเกลียดเสียงไอ้เปรตนั่นเลย ดังรัวแตกนุกอง กับเมียรอบทุกวันรอใจ
เกลียด